ได้ยินหนอได้ยินหนอ เอามือขวาทับมือซ้ายมิ นั่งตัวตรงๆ หายใจเข้า หาหาพองยุบ แถวหน้าท้องเราว่าเจอไหม กำหนดพองยุบ ถ้าไม่เจอเราก็ใช้ ลมหายใจกำหนด ถูกหนอ ถูกหนอ ไล่ไปที่ก้นกบถูกหนอ ถูก ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็กำหนดกำหนดตามความเป็นจริง ของสถานการณ์นั้นๆได้ยินเสียงอะไรก็กำหนด ห้ามขยับอยู่ท่าไหนท่านั้นห้ามขยับ